เหตุผลที่เอามือสลาวเข้านะ เอ็ดมือห่างๆ นะ เวลามันมีโหหิน คือบ้านข้อยนะ โฮงสีใส่โหหินนะ เวลามีโหหินมันก็ลอดลงพี้ มันบ่ได้ห้าวโหด สบายดี และกะสวัสดี FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชร คือมื้อนี้กะอยู่ป่าเป็นมื้อที่สองนะ ตื่นมากะฝนตก กะออกไปหาอยู่หากินลำบากแด่ ทางทีมงานกะออกไปแล้วได้ ตื่นแล้วกะออกเลยเพิ่นนะ ฝนตกเมื่อคืนนี้กะตา 3 โมงเช้าผู้มื้อ แล้วกะตกมาเรื่อยๆ จนแจ้งก็ยังมีเอิ้นอยู่ ตอนนี้กะยังยิบยับยิบยับอยู่ นี่กะว่าสิออกไปหาอยู่หากินแหละ ไป ลุยบัดนี้ ตกก็ไปได้ ตกกะพอตายิบยับยิบยับ มีแฮงปะเลย แต่ก็ลุยเลย ทางทีมงานก็ลุยแต่เช้านี่ เพิ่นเว้าคักได้ ฝนตกได้ แต่ข้อยนี่เว้าบ่คักปะเลยได้ ออกยากได้ คืนนี้ก็ตกแฮงเลย ออกมามีเหิงปะเลย หากเห็นกะไนตัวหนึ่ง แต่ก็บ่ได้ซ้ำได้ มันแล่นผ่านไปนี่ ไต่หอนไป บ่ทันมัน เฮาออกมาหาอยู่หากินตามป่าเนี่ย ส่วนหลายเนี่ยมีความแน่นอน มีค่อยจะมีนะ บางทีก็ได้ คล้ายๆ แบบอยู่ในเมืองกะสบายไปแนวหนึ่ง แต่อยู่บ้านนอกกะยากไปแนวหนึ่ง สบายไปแนวหนึ่งนะ คือหาได้กะได้กินอยู่แถวบ้านนอกนะ แต่อยู่แถวในเมืองกะ เห็นไม่มีงานไม่มีเงินก็คือว่าละอยู่ยาก นกปลิวมีอยู่ กกกระบกตัวนี้แหละที่อันข้อยยิงกระเหาะเมื่อวานนี้ ฝนกะรินทุกคนเอ้ย หากินกะน่าจะลำบากแหละมื้อนี้นะ แต่กะสู้ เพราะว่าเห็นมีหาอยู่หากินกะไม่มีของอยู่ของกิน คือหาได้ก็ได้กิน หาไม่ได้ก็ไม่ได้กินนะ ชีวิตคนเฮามันบ่คือเดียวนะ ฝนตก นกพีเหลือกะฮ้องกะบ่หลายเด้ กระเหาะก็ยังบ่เห็นจักโตอยู่ นี่ก็ยังไปตามทางใหญ่อยู่ ยังไม่ได้เฮาตุย เข็นเฮาตุยนี่เป๊ะแน่นอน เพราะว่าเข็นทางตุยนี่มันห้อมเด้ มื้อนี้นี่เอาแบบมีเลอะเลยได้ เพราะว่าเลอะไม่ได้ทุกคน ฝนตกปะนี้ น่าจะโอกาสได้ก็มีน้อยก็เลยก็เล่นก็เอานี่ พอได้กิน กับปลาก็เอา เขียนอย่างมีได้มีหมานกันนะ อ่ะเดี๋ยวลุ้นต่อไปเลย เมื่อกี้นี่กะไก่ป่านะ พอแต่เห็นไก่ลูกมันซ้ำกับปั้นนี่แหละ ลูกไก่ป่านะ แต่ก็ไม่ได้ซ้ำ มันดิ้นคอย คอยก็เห็นมันลอดลิดๆๆไปเลย มันบิซึ่งนะ ต้นไม้ต้นนี้กะทางทีมงานเว้านกเป้าเฮาหลายนะ แต่กะ ไม่มีมะละ หมดเลย โอ้ ฝนก็ตกแห้งมาอีกแล้ว ฝนตกนี่สมอยอยู่ นกกระเหาะไปเลยก็ไม่มี ขนาดหมูก็ยันอยู่ป่าสะพันแล้วแบบนี้นะ ทางไปก็ค่อนข้างจะแคบ คอยก็เป๊ะมาเลย เพราะว่าน้ำตามใบตองนี่กับฝนตกแด่ โอ้ย แห้งกะเต็กตกแห้งบัดนี้ หากินยากแล้วแบบนี้ แต่ออกมากะมีซุยเห็นพี่เลย เพราะว่าฝนตกเด้ เดี๋ยววันนี้กะสิย่างมาเสื้อบอนก่อน เพราะว่าไปกะเบี้ยเห็นเพิ่นนะ เพราะว่าฝนมันตก แต่ทางที่เมือบอนกะยังไกลอยู่ เป๊ะเมื่อตอนนี้ก็ได้ พิลึกนะ หาก็ได้ก็เล่นน้อยตัวเดียว โอ้ ขนาดเลยหากินมื้อนี้นี่ ฝนกะบัดตกบัดหญ้าอยู่ แต่น้ำหยาดเรื่อยๆเด้ เพราะว่ามันค้างตามใบตอง เดี๋ยวสิหาบอนหานึ่งข้าว จ้ำแจ่วก่อน พอได้ปันทุน นกหลวงกะได้ยินแต่เสียงมัน เดี๋ยวสิเฮาไปบ่อนเฮาไปตั้งหลักก่อน เพราะว่าออกมากะมีคอยพบพี่เลย ทางทีมงานก็ยังมีมาอยู่ เพิ่นไปนี่ไม่ได้ถือเกิบได้ ปาเกิบไว้ถอดเกิบไปเลยเพิ่น แม้แต่ส่งก็ส่งขาสั้นเพิ่น เฮาป่าเฮาดง คอยนี่เอ็ดไม่ได้ ส่งขาสั้น เพราะว่ายุงมันหลายได้ เขากะหักกะมามือเยอะออกไปนะมื้อเช้านี่ ไหนแล้วล่ะ เหตุผลที่เอามือสลาวเข้านะ เอ็นมือห่างๆนะ เวลามันมีโหหิน คือบ้านค่อยนะหงสีไซโหหินนะ เวลามีโหหินมันก็ลอดลงพิมันไม่ได้ห้าวโหด มาเที่ยวนี้นี่ลืมเอาเค้กมานะ ก็เลยได้สายไม้ สามอัน ทำแบบนี้นะ เห็นว่าเซอร์ไฟนี่ไหม้ไหมแล้วก็คือล้มไม่ได้กินข้าวนี่ แต่ส่วนหลายก็มีเคยไฟไหม้แล้วได้กินคู่เธอ คำแบบนี้ก็ได้ ข้าวเย็นก็มีน้อยเดียวนึงนะเดี๋ยวสิจกข้าวเย็นซะก่อนโอ้น้ำทั้งหมดได้อันนี้นะ พอดีว่ามุงพยาง เป็นโต้ง ผู้ อ่าง พยางสองชั้นนะ ตัวนี้มุงอีกแบบหนึ่งตัวนี้มุงตะไฟจะชื่อ แต่มันต่ำทั้งพี่มันเลยเป็นโต้งนะ ฝนกะเอินแล้วได้บัดนี้ แต่ถ้าข้าวสุกก่อน เดี๋ยวข้าวสุกกะสิได้ออกไปอีกเทื่อนึง ข้อยกะสิได้ปิ้งกะเล่นนี้ แล้วกะจ้ำแจ่วกินข้าวปั้นทุน แล้วกะออกไปเลย ทางทีมงานกะเพิ่นเฮามาก ของกินมื้อนี้กะนี้ละ มะขวิดทุกคนเอ้ย ไม่ได้ไปเลยกิน แล้วก็เล่นน้อยตัวนึง ทางทีมงานก็ยังมีเฮามาอยู่ ข้าวกะอายขึ้นแล้วได้ เฮ็ดแบบนี้เราได้ เพราะว่ามันไม่มีอันเท่าเซอ แล้วนะ น้ำนี่กะค่อยเอาน้ำมาเทาะเสื้อเมื่อกี้นี่ ต้มน้ำกินเลย สบาย เพราะว่าค้างตันไฟได้ เห็นมีพี่เดือค้างพยานพยางนี่กูดนะ ของกินมื้อนี้กะแนวนี้เราได้บัดนี้ได้ ปิ้งก็เล่นน้อยตัวนึง จ้ำแจ่วค่อยก็ได้ กินข้าวแล้วกะสิได้ออกไปอีกเทื่อนึง แต่ทางทีมงานกะคือเว้าละ ยังมีเฮามา จ้ำแจ่วแล้วได้ มันก็แซ่บอยู่แล้ว กะเล่นก็ได้ นี่กะพร้อมลุยอีกเทื่อนึงทุกคน เดี๋ยวเป็นแนวเลอกะไปลุ้นฮับชมเบิ่งนำกันเลย อันนี้ออกรอบสอง หลังจากที่ปั่นทุนกินข้าวแล้วกะออกอีก นกกระโตงโคกนะ อยู่หม่องนี้แหละ อยู่อุ่มนี่ มันกักอยู่ แต่ลมฝนเยอะมากอีแล้วบัดนี้ ไปกับพี่ท่านได้ฮอดเสื้อซ้ำ ฝนจะตกอีละ จักลายเลย นกปิดปลิวนะ อยู่หันตัวหนึ่ง ปิดปลิวของจุกมันค้าง ตกตัวหนึ่งนี่ คือซ้ำนี้ก็เอาได้บัดนี้ เพราะว่า มื้อนี้นี่ ครึ้มฝนแห้งอะไรบัดนี้นะ จากเอ็ดเนเลยเราจะเอาได้ตัวนั้นมันค้างอยู่หัน เดี๋ยวสิได้จ้ำแจ่วอีกเห็นไม่มีกิน ก็สิได้หาของกินพอได้กินแรงก็เหาะทุกคน ตกเลย แต่จักสิตกมงเลยแหละ จักสิเห็นหรือไม่เห็นนะ หรือว่ามันไปอยู่ซะบ่ เมื่อกี้มันกระดาบอยู่ฮะนะ มันมีแม้นสัตว์ตกคลอยลงอะนะ บางทีก็น่าจะไปอยู่ซะแล้ว ฟ้าวก็ละนะ พอดีว่าญาติมันไปยกแล้วก็ใส่โลด จักถือมงเลอมัน เป็นแน่คักเปลิด นกปิดปลิวตัวที่สองนะ เอาพอได้กินแรกนี่นะ หมูนี่ดุดตำหลังฝนได้ มันหากระดุดนี่ หมูแม่ลูกอ่อนอันนี้ อันนี้ห้อยลูกมัน ฝนกะหากระยาตกตอนค่อยเฮ้าบอนนั่นนะ หมูนี่พัดดุดตำหลังฝนอีก มันอยู่แถวนี้หมูนี่ ดุดหมุนๆอยู่แถวนี้นะ เธอที่สี่แล้ว หมูดุดกกนี่นะ อันนี้อยู่เตอร์กกกระบกนะ อันนี้ห้อยแม่มันนะ ตัวบักใหญ่ เอาอีแล้วฝนตกอีแล้ว คือเอาละยามฝนเลย ฤดูมันเลย น่าจะได้แล้วละตัวหนึ่งทุกคน นกกระแซวอันนี้นะ กามีใหญ่ปะเลอแต่ลื้อนกปิดปะลิ่ว โอ้หมดลายเลยทุกคน เมื่อกี้นี่กำลังเห็นกระเหาะกำลังสิจอบมันยิ่งนะ แต่ฝนตกมาพอดีมันแล่นเขาอุ้มพร้อม โอ้ไม่ได้เพิ่นเลยมื้อนี้นะ พักขนาด ฝนก็ตกแห้งอีแล้วบัดนี้ จะได้ย้างมาเสื้อบอลแล้วบัดนี้ มีไหวแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่กลางดงกลางป่าอยู่ บนตามตุยไปทุกคนเอ้ย ท่านก็ยังมีได้ คือเอาแหละ ฝนตกได้เนื้อกำลังจะอ้อฝนเอิญกี่นี่นะ พวกนกพวกกระเหาะก็กำลังได้ยินเสียงมัน แต่ฝนฟาดมาอีละ มาขนาดโลด มายามนี้นี่ คนมีเอิญกะไม่ได้ไปเลย มืดตึ๊บ อันนี้ชุดที่สองก็ยังเป๊ะคือเก่า ที่แรกนะมันเอิญแล้วตอนค่อยออกมาใหม่นะ แต่ตกซ้ำอีกบัดนี้เป๊ะมาสองโตเลยเคิงกะ เอาไปบ่อนนี่ก็คือสิได้ตะเคิงแล้วบัดนี้ เพราะว่ามีตัวนุ้งแล้วเป๊ะหมดเลย เบิ่งส่งนี่คือสิบิเอิญง่ายนะเป็นแบบนี้นะ โอเค บัดนี้ก็ได้เฮามาฮอดบ่อนแล้วนะ ทางทีมงานก็เฮามาแล้วก็ออกไปอีกเลย เพราะว่าเห็นบ่อนเพิ่นกินข้าวนะ เพิ่นกินข้าวแล้วก็น่าจะออกไป น่าจะออกไปมีเฮิงไปเลยดอก ข้อยก็สิได้หาพักผ่อนก่อนจักหน่อย พอมาฮอดบ่อนแล้วก็ฝนก็อย่าตกพอดี เดี๋ยวพักแข้งพักขาก่อน อันนี้แหละมาป่ากะ หาอยู่หากินกับบางที่ก็ได้ บางที่ก็บ่ได้ เอ้า เดี๋ยววันนี้ก็สิได้หาพักผ่อนก่อน แต่สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอท้ายให้ทุกท่านเบิ่งส่ำนี้เลย ก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตาม และก็ฮับชมเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเพชร เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน